คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ มาดูแนวทางหวยฮานอย สูตรวัดดวงนะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด เนาะ เพื่อนๆคะรวมสามนอยไว้ในคลิปเดียวกันเลยนะคะ เรามาดูผลของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ พิเศษนะคะเพื่อนๆออก หก สอง หก นะคะ แล้วก็ สอง หนึ่ง เนาะ ธรรมดานะคะ สาม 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 แล้วก็ สาม เก้า นะคะ วี ไอ พี ค่ะ สี่ สี่ หก สองตัวล่างออก เก้า หก นะคะเพื่อนๆ เรามาดูกันค่ะ สอง หก นะคะเพื่อนๆ ไม่เข้านะคะ ต้องการเลขหกแต่ไม่มีหกสองค่ะเพื่อนๆ สอง หนึ่ง ก็ไม่เข้านะคะ สาม สาม ไม่เข้าค่ะเพื่อนๆ สาม เก้า นะคะ ก็ไม่เข้านะคะ สี่ สี่ หก นะคะ สี่ หก เข้าเป็นตัวกลับค่ะเพื่อนๆ เข้าตัวกลับนะคะ แล้วก็ เก้า หก นะคะ เข้าเป็นตัวกลับเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ เข้าเป็นตัวกลับเนาะ เพื่อนๆคะ วัดดวงนะคะ เข้ารอบเดียวก็คือ วี ไอ พี นะคะ เข้ารอบเดียวเนาะ ตัวกันนะคะ ก็คือเลขหกเนาะ มีหกสี่และหกเก้านะคะ เข้าเป็นตัวกลับค่ะเพื่อนๆ เราไปดูของวันที่ ยี่สิบแปด กันเลยนะคะ สูตรวัดดวงเด่นจะเป็นเลขสองกับเลขสามนะคะ เด่นสองกับสามเนาะ เลขสองมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองแปดนะคะ เลขสามมีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามเจ็ด สามแปดนะคะ ตัวกันนะคะเพื่อนๆจะเป็นเลขหกเหมือนเดิมนะคะ มีหกศูนย์ค่ะ หกหนึ่ง หกสาม หกเจ็ด แล้วก็หกแปดนะคะเพื่อนๆ ต้องมีมาฝาก เลขละห้าชุดนะคะ แล้วก็ท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดเนาะ วิ่งเลขสอง รูดเลขสามนะคะ วันนี้เนาะ แล้วที่สำคัญนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะเพื่อนๆ สุดท้ายนี้นะคะต้องขออวยพรเนาะให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆค่ะ ไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะเพื่อนๆ ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย